หรือเชื่อครับยุคของการปลดพนักงานเนี่ยนะครับเกิดขึ้นกับธุรกิจเอกชนทั่วโลกหรือรวมถึงอเมริกาอย่างมานมนานมากในช่วงโควิดแต่ในที่สุดแม้แต่ธนาคารกลางสหรัฐก็ต้องปลดพนักงานและนี่คือการปลดพนักงานครั้งแรกของแบงก์ชาติสหรัฐในรอบ 13 ปี
ร่วมคุยกับบัญชาโดยสบายกรุ๊ปกระจายโอกาสส่งต่อความสบาย ร่วมเป็นหนึ่งในครอบครัวสบาย คลิกสบายเทค .com แอร์เอเชียใครๆก็บินได้
หรือเชื่อครับยุคของการปลดพนักงานเนี่ยนะครับเกิดขึ้นกับธุรกิจเอกชนทั่วโลกหรือรวมถึงอเมริกาอย่างมานมนานมากในช่วงโควิดแต่ในที่สุดแม้แต่ธนาคารกลางสหรัฐก็ต้องปลดพนักงานและนี่คือการปลดพนักงานครั้งแรกของแบงก์ชาติสหรัฐในรอบ 13 ปี จริงๆแล้วเป็นเรื่องราวที่หลายคนอาจจะได้ยินกันน้อยมากหรือแทบจะไม่มีข่าวเลยนะครับว่าพนักงานเจ้าหน้าที่ลูกจ้างจะประจำหรือไม่ประจำอะไรก็แล้วแต่สำหรับธนาคารกลางของแต่ละประเทศซึ่งถือว่าเป็นสถาบันอิสระในการดูแลเกี่ยวกับเรื่องนโยบายการเงินของแต่ละประเทศนั้นเขามีความอิสระในการบริหารจัดการเขามีความอิสระในการกำกับนโยบายในการใช้อัตราดอกเบี้ยว่าตกลงจะให้เศรษฐกิจชะลอตัวจะร้อนแรงหรือว่าจะไปต่อหรือว่าจะทรงตัวหรือว่าจะแก้เงินเฟ้ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย การตัดสินใจของเขาเนี่ยนะครับในเรื่องของการที่จะลดจำนวนพนักงานหรือลดต้นทุนหรือลดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่น้อยคนมาก ที่แทบจะเคยได้ยินหรือบางทีสื่อก็แทบจะไม่เคยได้ยินแต่นี่คือหาครับในเมื่อเป็นธนาคารกลางที่มีขนาดทรงพลังและอิทธิพลที่สุดของโลกใบนี้คือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟด ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดนะครับที่คอยขยับดอกเบี้ยขึ้นลงจนกระทั่งโอ้โหเงินไหลกลับทั่วโลกเนี่ยนะฮะประกาศปลดพนักงาน300 คน ปลดพนักงาน300 คนนะฮะปลดพนักงาน300 คนนี้คิดเป็น 1.2% ของพนักงานทั้งหมดที่ทำงานอยู่ในธนาคารกลางสหรัฐอเมริกานะครับถามว่า300 คนเนี่ยและเทียบจำนวนพนักงานทั้งหมดของธนาคารกลางสหรัฐในปัจจุบันนี้เท่าไหร่ ทุกวันนี้มีพนักงานทั้งหมด 24,428 คนก็นั่นแหละครับทำให้การตกงานมีเพียงแค่ดูแล้วมันอาจจะน้อยนะฮะเพียงแค่ 1.2% หรือ300 คน แต่ถ้าดูแล้วต้องกลับไปดูสถิติครับว่านี่คือการปลดพนักงานของธนาคารกลางสหรัฐที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเลยในรอบ 13 ปี หรือตั้งแต่ปี 2010 เป็นต้นมาครับ ทีนี้การปลดหรือลดจำนวนพนักงานเนี่ยของธนาคารกลางสหรัฐจะใช้วิธีควบคู่หลายอย่างเช่น จิ้มออก นะ จี้ออกนะ เข้าโครงการเกษียณก่อนอายุอย่างนี้เป็นต้นนะครับรวมไปถึงปลดเลยนะฮะเนี่ยทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นเลยนะฝ่ายสื่อสารองค์กรของธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาหรือว่าเฟดเนี่ยนะครับบอกว่าแล้วสายงานไหนเราจะโดนนะฮะคือการปลดพนักงานพอเรามาดูของทางด้านเหตุผลและสายงานที่รับผลกระทบเนี่ยทำให้เราเห็นเลยนะครับว่านี่คือสิ่งที่เทคโนโลยีทางการเงินเทคโนโลยีของระบบอินเทอร์เน็ตเทคโนโลยีของทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของบล็อกเชนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันทำให้ความจำเป็นในการใช้พนักงานในตำแหน่งเดิม ต่อให้มีการปรับปรุงตัวเองปรับปรุงความชำนาญการแล้วก็เหอะแต่ดูเหมือนจะไม่จำเป็นในการที่ต้องมีคนทำงานในสายงานนั้นอีกต่อไปนะครับ ธนาคารกลางสหรัฐของอเมริกาบอกว่าอย่างนี้ครับ คนที่จะตกงาน 300 คนเป็นครั้งแรกในรอบ 13 ปีเนี่ยจะกระทบไปทุกสายงานในองค์กรของธนาคารกลางสหรัฐทั้งนั้นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยเขามีสาขาแยกย่อยในแต่ละรัฐสำคัญทั้งหมด 12 รัฐหรือ 12 สาขานะครับแล้วก็มีสำนักงานใหญ่นะครับที่วอชิงตันดีซีเนี่ยนะฮะมันจะโดนปลด ทั้งใน 12 สาขา แล้วแผนกไหนสายงานไหนโดนอ่านไปแล้วจะตกใจว่าขนาดแผนกนี้ยังโดนปลด แผนกเทคโนโลยีสารสนเทศหรือ IT ครับเอาไหนใครบอกว่ายุคนี้เนี่ยทำงาน IT เนี่ยอนาคตรุ่งเงินเดือนดีโอกาสตกงานน้อยไม่ใช่นะครับ เอาเข้าจริงก็ไม่ใช่เลยนะฮะกลายเป็นว่าแผนกเทคโนโลยีสารสนเทศของธนาคารกลางสหรัฐจะถูกปลดรวมไปถึงสายงานเทคโนโลยีที่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีแบบนั้นอีกต่อไป เพราะอะไรทราบไหมครับหนึ่งในเหตุผลที่เขายอมรับคือว่าตอนนี้ธนาคารกลางสหรัฐทั้ง 12 สาขาและสำนักงานใหญ่นะครับเข้ามาใช้ระบบบริหารจัดการจัดเก็บและบริหารข้อมูลบนระบบ Cloud Service อย่างที่ทุกท่านมีมือถือกันนี่แหละครับส่วนใหญ่ข้อมูลตอนนี้ก็ถูกเก็บในระบบ Cloud ถูกไหมฮะไม่จำเป็น ที่จะต้องซื้อมือถือซึ่งมีขนาดหน่วยความจำมีกิกอะไรสูงอีกต่อไป นี่ก็เช่นกัน เห็นไหมครับว่าธนาคารกลางของสหรัฐอเมริกานั้นปลดแม้แต่สายงานที่เป็นเทคโนโลยีเพราะงานบางอย่างตอนนี้ถูกจัดเก็บระบบคลาวด์เป็นที่เรียบร้อยนะครับนอกจากนี้แล้วนี่นะครับถามว่าจำนวน300คนเนี่ยเอาเข้าจริงๆเนี่ยเขาเคยระบุไหมในรายงานประจำปีหรือเคยบอกบรรดาเจ้าหน้าที่ของรัฐไหมหรือว่าผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องไหมว่ายังไงแบงก์ชาติของอเมริกาก็ต้องลดต้นทุนเนี่ยครับจริงๆก็เคยพูดออกไปนะฮะ แต่ว่าอาจจะไม่มีใครเอาเรื่องนี้ขึ้นมาพูดถึงเลยเพราะว่าคือเขามองว่าหน่วยงานอย่างธนาคารกลางหรือว่าแบงก์ชาติเนี่ยนะครับของแต่ละประเทศเนี่ยคือเป็นหน่วยงานที่บริหารจัดการในแง่ผลประกอบการเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีกำไรก็ได้ไงฮะ ถูกไหมฮะเพราะเป็นหน่วยงานอิสระไม่ได้ตั้งขึ้นมาเพื่อบริหารให้เกิดผลกำไรนะครับเพียงแต่มีหน้าที่ในการกำกับดูแลเสถียรภาพของเศรษฐกิจของประเทศอันนี้คือคำในภาพรวมถูกไหมครับพอไปเปิดดูรายงานประจำปีของธนาคารกลางสหรัฐโอ้เขาบอกว่า เฟดเนี่ย เขียนไว้ชัดเจนในรายงานประจำปีเลยว่าจะต้องลดจำนวนพนักงานมากกว่า500คนในช่วง 2022 ถึง 2023 เนี่ยปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่เขาจะลดเนี่ยนะฮะจากจำนวนพนักงาน 24,428 ต้องเหลือ 23,895 คนนะครับอันนี้เขาระบุอยู่แต่ถามว่าเอ๊ะธนาคารกลางเนี่ยเขาเป็นองค์กรที่ตั้งขึ้นมาแล้วเขาไม่ทำกำไรก็จริงแต่เขาทำขาดทุนได้ด้วยเหรอนะไอ้ทำขาดทุนก็ไม่ได้นะครับเพราะว่าถามว่าแล้วเงินเดือนผลตอบแทนมาจากไหนก็มาจากภาษีประชาชนถูกไหมครับปรากฏว่าในแง่ผลการดำเนินงานของธนาคารกลางสหรัฐใช่ว่าจะไม่ขาดทุน ขาดทุนสุทธิ 100,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือขาดทุนสุทธิ 3.6 ล้านล้านบาทในหลายเดือนที่ผ่านมา นะฮะนั่นก็หมายความว่าเกิดจากการจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้น ให้กับเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ที่ต้องมาฝากเป็นหลักประกันในธนาคารกลางสหรัฐซึ่งปรากฏว่าด้วยความที่ดอกเบี้ยมันสูงเนี่ยขึ้นดอกเบี้ยมาตลอดเวลาจนสูงสุดในรอบ 22 ปีเพราะฉะนั้นเงินฝากที่บรรดาธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งต้องนำมาฝากอยู่ที่ธนาคารกลางก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยกลับคืนให้กับธนาคารพาณิชย์ถูกไหมครับกลายเป็นว่า ต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมสูงกว่ารายรับจากพอร์ตตราสารหนี้และตราสารทุนที่มีหลักประกันถึง 7.5 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐหรือต้องจ่ายกลับไปถึง270ล้านล้านบาท นี่ครับนะฮะ ถึงได้บอกว่าถ้าจะมีข่าวแบงก์ชาติปลดพนักงานเนี่ยนะฮะ อย่างเช่นแบงก์ชาติบ้านเราเนี่ยผมว่าฮือฮามากๆเลย และนี่อย่างของอเมริกาเนี่ยไม่เคยปลดพนักงานใน 13 ปีอย่างธนาคารกลางสหรัฐวันนี้ก็ต้องทำนะครับนี่แหละครับถึงบอกว่าไม่มีอะไรที่ อยู่แท้แน่นอนทุกอย่างเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับ